สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ร่วมใจโนนค้อทุ่งนะครับ ก็จะวันนี้เรามาสัมภาษณ์ ท่านประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ก็อยากให้ท่านแนะนำตัวเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายประมวลขันเพชรครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่วมใจนนทอทุ่งครับผม กลุ่มเราก็เป็นกลุ่ม เกษตรอินทรีย์นะครับทำผลิตข้าวอินทรีย์ครบวงจรนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ก็มีเครื่องจักร ทางการเกษตรมีเครื่องจักรแปะเครื่องจักรแปรรูป ครับครบ ทุกอย่าง
ครับกิจกิจกรรมกลุ่มมีดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างครับท่านประธานครับ
นะครับ ก็ กลุ่มเราก็จะมี ทำเรื่องเกี่ยวกับข้าวแล้วก็หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะมี ทำพวกพืชหลังนานะครับปลูกพืชหลังนาพวกถั่วเขียวพวกแตงโมพวกหอมพวกกระเทียมนะครับคือเราจะไม่ปล่อยช่วงจังหวะที่มัน หลังจากเก็บเกี่ยวเราก็จะมีรายได้เสริมจากการทำเกษตรหลังพืชหลังนานะครับจะเป็นรายได้เสริมดี
ครับเรียกว่าทำการเกษตรครบวงจรเห็นบอกว่าทำโดยเฉพาะกิจกรรมข้าวอินทรีย์เนี่ยได้รับมาตรฐานสากลเลยใช่ไหมครับ
ครับมาตรฐาน ไอ โฟม อี ยู ซี โอ อาร์ และก็ Fairtrade ครับ
โอ้โหนะครับ ก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มต้นแบบที่ดีในการนำใช้นะครับนำใช้ พักหลังเรามาเห็นเรื่องของการนำใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมครับก็เลยอยากจะสอบถามท่านประธาน ท่านประมวลนะครับคุณพ่อประมวลเนี่ยการปรับใช้เทคโนโลยีซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นในยุคปัจจุบันเพราะว่ามันช่วยในการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มมูลค่านะครับปีนี้นี่นำนำปรับใช้เทคโนโลยียังไงบ้างครับ
ก็พอดีทั้งทั้งกลุ่มเราก็ได้ งบสนับสนุนจากภาครัฐนะครับเป็นจากแปลงใหญ่
ครับ
จะมีพวกเครื่องจักรนะครับเพราะว่าการทำเกษตรเนี่ย ทุกวันเนี่ยมันเครื่องจักรนี่สำคัญมากที่สุดคือคือถ้าเราถ้าถ้าเราทำแต่ก่อนเนี่ยต้นทุนมันก็เยอะนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ค่าแรงคนจ้างคนมาทำก็วันหนึ่งก็วันละสามร้อย ทำทำก็สู้เครื่องจักรไม่ได้นะครับเครื่องจักรจะเร็วกว่า
โอ้เร็วกว่าก็เรียกว่าลดลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลายิ่งสำคัญสุดเมื่อสักครู่ผมมองเห็นว่าเป็นนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมที่สามารถนำความคิดสร้างสรรค์มาปรับใช้แล้วก็ได้ประโยชน์เรียกว่าเยอะทีเดียวเห็นเมื่อเมื่อกี้เห็นคลาดติดท้ายรถไถใช่ไหมครับมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ อ่าคือคือตอนนี้เราเราที่เราขาดอยู่ก็ยังที่เรามีรถแทรกเตอร์มาขาดยังไม่มีเราก็เลยต้องมา มาทำใส่นะครับ
นะครับ
ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำก็ใส่กันเองเพราะว่าประโยชน์มันบางคนบางคนเขาก็ชอบที่แบบว่าเวลาไปหว่านข้าวไปไถแล้วอะไรก็ลงลงคาดลงอะไร
อ๋อต้องลงคลาดด้วย
ต้องลงคาดด้วยนะครับแล้วบางคนบางคนก็ไปไถไปไปหว่านแล้วก็ไปไถไปไถแล้วก็เอาโรตารี่ปั่นบางคนก็ชอบปั่นบางคนก็ชอบ
ครับ
คือถ้าถ้าเราไถ ถ้าเราไถแล้วก็ ลงคาดเลยเนี่ยมันมันมันจะประหยัด
อ๋อมันจะประหยัดกว่า
นะครับ ครับเพราะว่า
อืม
เอ่ออย่างอย่าง อย่างไถเนี่ยอย่างไถไม่ลงคาดก็ไร่ละสองร้อยสมาเฉพาะสมาชิกนะครับ
ครับ
อ่าถ้าลงคาดด้วยก็เพิ่มอีกยี่สิบบาท
ครับ
เป็นเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าคนไหน จะปั่นเนี่ย มันจะต้องไถก่อนแล้วก็ค่อยไปปั่นไถสองร้อยแล้วก็ไปปั่นอีกสองร้อยห้าสิบมันก็เพิ่ม
โอ้เรียกว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ครับผม
ทีนี้ถ้านำนวัตกรรมที่ที่เรียกว่าประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับประดิษฐ์ขึ้นเองเนี่ยก็สามารถลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย
ครับ ได้ได้เยอะเลยครับ
ครับเฉลี่ยแล้วตกไร่เท่าไหร่ครับไอตัวตัวนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมา
อ่า
เอ่อเพิ่มเติมเนี่ย
อ่าคาดนี่เราเราก็ทำทำมาใช้นี่ก็ มันก็เพิ่มค่าใช้จ่ายประมาณไร่หนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาท
ลดค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับอ๋อลดค่าใช้จ่ายโอ้โหไร่นึงอย่างน้อยก็ยี่สิบบาท
เราลดค่าใช้จ่ายนะครับ ครับผม
นะครับแล้วคำนวณดูที่นี่กลุ่มนี้ทำประมาณกี่ร้อยไร่ครับเนี่ยทั้งกลุ่ม
เอ่อแปลงใหญ่แปลงใหญ่นี่มันเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบห้าไร่
โอ้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบกว่าไร่เลยนะครับ
เฉพาะสมาชิกแปลงใหญ่นะครับ ครับเฉพาะในเขตตำบลตำบลของเราอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ถ้าเป็นข้าวอินทรีย์ก็ประมาณร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่ครับ
ครับ เป็นที่เยอะ
ครับอินทรีย์เยอะที่นี่เรียกว่านอกจากมีนวัตกรรมดังดังที่ท่านประธานนำเรียนไปแล้วนะครับก็จะมีมีตัวอื่นอีกไหมครับเห็นก่อนหน้านี้เห็นว่ามีระบบพ่นยาพ่นน้ำหมัก
อ่าแต่ก่อนเนี่ยแต่
พ่นน้ำหมักแล้วก็มีเครื่องหยอด
ครับ
ด้วยตรงตรงนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายหรือว่าช่วยประหยัดแรงงานยังไงบ้างครับ
คือถ้าถ้าถ้าเรานาหวานนี่ก็จะใช้ เมล็ดพันธุ์อยู่ประมาณยี่สิบกิโลต่อไร่นะ
ครับถ้าหวานใช่ไหมครับครับ
ถ้าหวานนะครับ ถ้าถ้าเราใช้เครื่องหยอดนี่ก็ประมาณสิบสิบกว่ากิโลต่อไร่
โอ้แสดงว่าประหยัด
เครื่องหยอด ประหยัดครับประหยัดเพราะว่ามันเราสามารถที่จะปรับได้
ประหยัดประหยัดได้เยอะ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วอย่างอย่างแรงงานเนี่ยอย่างอย่างเครื่องเครื่องหยอดนี่มันเป็นเครื่องหยอดที่ สามารถที่เอาปุ๋ยใส่ไปด้วย
โอ
ไป้ไปพร้อมกันกับข้าว
เรียกว่า two in one เลยครับ
เลย ครับผม คือไปไปพร้อมกันเลยคือแล้วเราไม่ต้องไปทำกันหลายคนทำแค่คนเดียวก็พอ
ทำคนเดียวได้เลยครับ
ครับผม
ก็เรียกว่าเราปรับใช้ได้นะครับให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็โดยเฉพาะยุคนี้แรงงานมีน้อย
ใช่
นะครับแล้วก็น้ำมันแพงด้วยครับเพราะว่าถ้าเราสามารถนำมาแมทชิ่งนำมาประกอบนำมาถือใช้ใน
ใช่
ในเรียกว่าในรอบเดียวกันหลายอย่างพร้อมกัน
ครับ
ก็เป็นว่าเสร็จสรรพพร้อมกันเนี่ยจะช่วยสามารถลดได้เลยใช่ไหมครับ
ครับได้เพราะว่าอย่างสมาชิกเนี่ยถ้าเขาไปจ้างเอ่อรถทั่วไปเนี่ยก็ประมาณตกไร่หนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ถ้าเนี่ยคือเรามีประชุมร่วมกันว่าเราพยายามที่จะลดต้นทุนให้กับสมาชิกนะแล้วก็เพิ่ม
ครับเรียกว่าลดต้นทุน
และอีกอย่างหนึ่งเราใช้เครื่องจักรเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นการความแม่นยำของเมล็ดพืชนะครับ อย่างข้าวก็ไปกับปุ๋ยปุ๋ยก็ไปกับข้าวอย่าง
ครับ
อย่างถ้าเราไปหว่านเนี่ยมันหว่านไปก็ไม่รู้ว่าจะตกตรงไหนบ้างเนี่ยมันมันมันไม่เป็น
อ๋อเหมือนกับเราคำนวณไว้แล้วก็ความแม่นยำความแม่นยำซึ่งมันมันจะสามารถส่งผลให้
ครับผม
อ่าการเกิดการงอกใช่ไหมครับการงอกการเติบโตของเมล็ดข้าวมันจะได้ผลกว่า
ใช่ใช่ ครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อระยะห่างเราก็ปรับได้
ปรับได้
ลงลงมากลงน้อยเราก็ปรับเองได้
ครับครับ
สามารถที่จะปีนี้เราเคยลองลองดูแค่เนี้ยเออปีหน้ามันจะปีนี้มันถี่ไปปีหน้าเราจะปรับยังไงเราก็ แล้วก็ปรับใช้ไปเรื่อยนะครับ
ครับเยี่ยมเลยครับทีนี้นอกเหนือจากนี้นี่ก็เห็นว่าทั้งขบวนการผลิตนะครับเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินไปสู่กระบวนการเรียกว่ากระบวนการหลังนาแล้วก็เตรียมในรอบต่อไปเนี่ยเห็นว่าการนำกลับมาใช้การหมุนเวียนกลับมาใช้การใช้ สร้างมูลค่าเพิ่มในให้ ให้กับดินเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็เรื่องของปลอดการเผานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าอันใครคนไหนสมาชิกคนไหนเผานี่คือผิดมาตรฐานเรา
ครับ ครับ
ปรับตกเลยครับ
ครับ
อืม
ทีนี้การหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นี่ส่วนใหญ่ใช้อะไรได้บ้างครับอย่างเช่นการปลูกพืชหลังหลังนาก็จะมีเรื่องของการทำถั่วเขียว ฤดูแล้งแตงโมที่ดังที่นำเรียนไปใช่ไหมครับ
ใช่ เน้นเน้นหนักก็คือส่วนมากก็จะเป็นถั่วนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ถั่วเขียวก็ถั่วพ้าถั่วดำถั่วอะไรไปประมาณเนี้ยคือ
เหตุผลที่ปลูกถั่วคือ
ครับคือคือเราเรารู้ของเราเองว่าพื้นที่นาเราตรงไหนตรงไหนมันดินยังไม่ดีเราพยายามที่จะเสริมเสริมพืชที่มันเป็นปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย
อ๋อ ครับ ปุ๋ยในดิน
อ่าเป็นปุ๋ยในดินได้
ครับ
เวลาเราเก็บเวลาเราเก็บเกี่ยวเราปั่นเราอะไรมันจะเป็นปุ๋ยให้ดิน
อ๋อดีอย่างนี้นี่เอง
แล้วแล้วต้นทุนเราก็จะลดลงเรามีรายได้เพิ่มคือหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว
ลดลง
เราขายผลผลิตได้จากพืชหลังนาเนี่ยเราก็ได้ไร่หนึ่งก็สามสี่พัน
โอ้เรียกเรียกว่า
นะครับ มันก็เป็นมัน
นอกจากเราจะปรับปรุงดินแล้วเนี่ยเรายังได้มีรายได้จากการขายผลผลิตพืชหลังนาด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าเรา เราทำพืชหลังนาเนี่ยเราก็มีมาตรฐานรับรองเหมือนกันไม่ใช่เราเราทำแบบ
ครับ
นี้นะครับ
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะครับเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ
ครับ ครับ
ของที่นี่นะครับของที่นี่ซึ่งคุณพ่อประมวล
ครับ
ขันเพชรใช่ไหมครับเป็นกลุ่มเกษตร
ครับ
อ่าอินทรีย์ตัวยงเลยละนะครับเป็นต้นแบบของจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็พร้อมที่จะขยายเครือข่ายไปให้กับกลุ่มอื่นเรียกว่าเป็นต้นแบบที่ดีที่ ส่วนราชการยอมรับนะครับแล้วก็นับให้เป็นต้นแบบรวมทั้งเป็นผู้ที่นำนวัตกรรมนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อประมวลนี่ก็จะคิดค้นประดิษฐ์ดีไซน์นวัตกรรมแบบชาวบ้านนะครับแบบชาวบ้านแล้วก็สามารถมานำใช้ได้ในส่วนของการลดค่าใช้จ่าย
ใช่
และสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการเรียกว่าการใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างคุ้มค่านะครับก็จะเข้าสู่ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยครับ
ครับ
ครับช่วงนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณพ่อประมวล ขันเพชรไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ